คลิปนี้เรามาพูดจัดหนักจัดเต็มกันดีกว่านะครับเกี่ยวกับประเด็นนะครับมหาบุตรแห่งโอดะนะครับอย่างบากี้นั่นเองกับการที่เขานั้นได้เป็นสี่จักรพรรดิในเรื่องวันพีชสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับก็เรียกได้ว่าคงไม่มีกระแสไหนนะครับจะรุนแรงมากที่สุดแล้วนะครับเท่ากับกระแสนะครับจักรพรรดิคนใหม่ในเรื่องวันพีชอย่างบุตรแห่งโอดะนะครับอย่างท่านก๊อตบากี้ของพวกเรานั่นเองนะครับที่เขานั้นสามารถก้าวตนเองขึ้นไปนะครับในการเป็นจักรพรรดิยุคใหม่ในเรื่องวันพีชนะครับโอ้โหก็เลยว่ากระแสเนี่ยมารุนแรงซะเหลือเกินนะครับสำหรับประเด็นนี้นะครับเล่นเอานะครับกลบกระแสค่าหัวใหม่ของลูฟี่ไปนะครับสมิดชิดเลยนะครับเรียกได้ว่านะครับโคตรพระบารมีเลยล่ะของก๊อตบากี้ของเรานั้นแต่สิ่งหนึ่งเลยนะครับน่าจะเป็นสิ่งที่แฟนคลับวันพีชก็คิดแหละครับว่ามันเหมาะสมหรือเปล่ากับตำแหน่งจักรพรรดิในเรื่องวันพีชนะครับของบากี้นะครับหรืออาจารย์โอดานั้นกดไลค์ใช่เลยชื่นชอบนะครับในตัวของบากี้ก็เลยยัดยัดใส่ใส่เข้ามานะครับโดยไม่ได้มีเหตุผลอะไรอ้างอิงเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับก็คือเป็นประเด็นที่แบบอยากจะคุยนะก็คือรอให้มันตัวเต็มออกจริงๆก่อนนะครับเลยเดี๋ยวค่อยคุยกันในท้ายที่สุดนะครับก็ได้ทำกันแล้วแต่ก่อนที่คุณนั้นนะครับจะรับชมคลิปนี้แบบจัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิมอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นก็แน่นอนนะครับมันเกิดยุคสมัยใหม่นะครับของจักรพรรดิวันพีซเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีนะครับสี่คนหลักๆที่พวกเรานั้นก็รู้จักคุ้นเคยคุ้นชินกันดีไม่ว่าจะเป็นนะครับผมแดงแชงคูดนะครับจักรพรรดิผู้คีบอีแตะของเรานะครับคนที่สองนะครับอย่างมาแชลดีทิสหนวดดำนะครับชายยิ้มหวานประจำเรื่องวันพีซส่วนคนที่สามนะครับมังกี้ดีลูฟี่จักรพรรดินะครับผู้ที่มี backup ใหญ่สุดๆเลยนะครับฝีมือระดับไม่ธรรมดาและคนที่สี่คนล่าสุดเลยนะครับอย่างก๊อตบากี้นี่เองผู้ที่มีปูมหลังโคตรเทพเลยนะครับไม่ใช่แค่ตัวละครในเรื่องนั้นที่เป็นแบบว่าคนที่เป็นปูมหลังของเขาที่ดีเขายังมีอาจารย์โอดานั้นในการแบบว่าคอยจะเป็นปูมหลังของเขานะครับในการที่เขียนบทให้เขานั้นโคตรจะเทพเลยในเรื่องวันพีซซึ่งแน่นอนนะครับว่าการจะเป็นจักรพรรดิได้เนี่ยโอ้โหมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับมันต้องมีองค์ประกอบทุกอย่างครบเลยนะครับอย่างแรกเนี่ยจะต้องสร้างความอันตรายสุดๆสร้างชื่อเสียงโด่งดังนะครับจนรัฐบาลโลกนั้นอยากจะจัดการเจ้าหนี้สุดๆเลยต้องมีฝีมือความสามารถนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับกำลังพลนะครับอาณาเขตนะครับที่มันยิ่งใหญ่จริงๆซึ่งแน่นอนทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันดูไม่ติดขัดเลยมันติดขัดอยู่สิ่งเดียวนะครับเรื่องฝีมือของบากี้นี่แหละที่ยังเป็นข้อสงสัยอยู่ซึ่งก็แน่นอนนะครับมันก็เป็นคำถามนะครับที่คนกำลังหาคำตอบอยู่แหละครับว่าแล้วสรุปแล้วบากี้เหมาะสมหรือเปล่าในการเป็นจักรพรรดิในเรื่องวันพีชถ้าให้ผมนะครับตอบในความคิดของผมผมว่าจริงๆมันเหมาะสมนะในการที่เขานั้นจะเป็นจักรพรรดิในเรื่องวันพีชเพราะเราเนี่ยลองย้อนกลับไปดูดีๆนะครับบากี้นั้นเป็นคนที่มีปูมหลังเนี่ยโคตรจะดีเลยนะครับก็คือปูมหลังของเขานั้นก็คือเป็นปูมหลังที่โคตรจะมีชื่อเสียงเลยล่ะเคยเป็นอดีตนะครับเด็กฝึกหัดนะครับของเรือราชาโจรสลัดอย่างโกดีโรเจอร์เคยเป็นเพื่อนสนิทสนิทนะครับกับผมแดงแชงคูดนะครับจักรพรรดิก่อนหน้านี้เคยแบบว่าต่อล้อต่อเถียงนะครับกับแชงได้ในมหาสงครามมารีนฟอร์ดนะครับหรือวีรกรรมส่วนตัวนะครับก็คือเคยแหกคุกอิมเพลดาวอีกนะครับและก็สามารถนะครับนำนักโทษเนี่ยชายฉกรรจ์ทั้งหลายเนี่ย มาเป็นแบบว่าพรรคพวกของตนเองได้นะครับจึงทำให้หลังจากนั้นฝั่งรัฐบาลโลกก็เลยยกตำแหน่งเจ็ดเทพโจรสลัดให้กับบากี้เพราะว่าบากี้นั้นนะครับมีกองกำลังที่มันแข็งแกร่งมากๆเลยนะครับก็เป็นนักโทษจากคุกอิมเพลดาวและการที่เขาแหกคุกมานั้นมันก็มีดีกรีนะครับและภาษีความน่ากลัวสูงมากๆเลยและหลังจากนั้นนะครับบากี้เราเนี่ยก็สร้างเครือข่ายของตนเองนะครับโลกมืดต่างๆอาวุธต่างๆอะไรก็แล้วแต่นะครับพี่แกเล่นหมดนะครับยกเว้นสมุนไพรนะครับก็คือจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับหวังรวยโว้ยเนี่ยอย่างเดียวเลยนะครับก็เลยทำการขายอาวุธต่างๆทำอะไรต่างๆไม่ดีมากมายเลยนะครับโดยใช้เนี่ยเหล่านักโทษนี่แหละที่แบบว่าตอนนี้เป็นสาวกของบากี้นะครับในการทำงานเถื่อนๆต่างๆซึ่งนักโทษพวกนี้นะครับล้วนแล้วแต่แข็งแกร่งทั้งนั้นเลยจึงทำให้นะครับกองกำลังของบากี้นั้นเป็นอะไรนะครับที่มันทรงพลังสุดๆเลยและเชื่อว่าไอ้พวกกองกำลังพวกเนี้ยก็คงจะสร้างปัญหามากมายเลยนะครับต่อประชาชนก็เลยทำให้นะครับประชาชนนะครับหรือทหารเรือไม่แปลกใจเลยที่จะมองว่าบากี้นั้นนะครับเป็นตัวอันตรายของพวกเขานะครับด้วยวีรกรรมวีรเวรที่พวกเขาทำแต่สิ่งหนึ่งเลยนะครับที่ยังเป็นคำถามที่ยังไร้คำตอบอยู่แหละครับว่าแล้วบากี้นั้นเก่งขึ้นแล้วหรอถึงได้เป็นจักรพรรดิในเรื่องนะครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าความเก่งของบากี้นั้นน่ะโดยส่วนตัวมันก็เก่งระดับหนึ่งของมันนะด้วยพลังผลปีศาจที่เขามีนะครับก็เห็นได้ชัดเลยแหละครับว่าพลังผลปีศาจของเขานะครับถึงแม้นักดาบอันดับหนึ่งของโลกอย่างมีฮอกนั้นก็ยังไม่สามารถจะโจมตีเขาได้นะครับด้วยการเป็นผลแยกส่วนแต่ก็อย่างที่ผมพูดไปแหละครับว่าด้วยความที่ว่าบากี้นั้นมีกองกำลังที่แข็งแกร่งนะครับบางทีแล้วเขานั้นไม่จำเป็นต้องออกโรงในการต่อสู้ได้ซ้ำลูกน้องของเขานั้นนะครับก็คือสามารถสร้างวีรกรรมได้นะครับเมื่อลูกน้องสามารถสร้างความยิ่งใหญ่ได้แล้วมันก็เหมือนเป็นแบบว่าเป็นสิ่งหนึ่งละกันที่ทำให้บากี้นั้นสามารถก้าวขึ้นไปเป็นจักรพรรดิได้นะครับโดยปริยายเลยก็คือแบบแค่เพียงแค่สร้างวีรกรรมเนี่ยโดยไม่ต้องผ่านบากี้ไงผ่านแค่กลุ่มโจรสลัดนี้เนี่ยก็เพียงพอแล้วหรือนะครับถ้าแต่ว่าจะเอาเหตุผลเก่าๆเลยนะครับบากี้นั้นอาจจะแข็งแกร่งแล้วก็ได้นะในตอนนี้นะครับพลังผลปีศาจของพี่แกนั้นอาจจะตื่นก็ได้เพราะอย่าลืมว่าแค่พลังผลปีศาจไม่ตื่นยังโหดขนาดนี้หากบากี้นั้นสามารถทำให้พลังผลปีศาจของตัวเองนั้นตื่นได้ก็เชื่อได้ว่านะครับจะแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างมหาศาลคือก่อนหน้าเนี่ยที่เราเห็นว่าบากี้ไม่ได้แกร่งสักเท่าไหร่บากี้นั้นเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่นะครับอาจจะเป็นเพราะว่าสภาพจิตใจของเขามากกว่านะเพราะการที่ก่อนหน้านี้ในตอนเด็กๆเนี่ยจริงๆเนี่ยมันก็มีความแข็งแกร่งระดับเดียวกับแชงคูดนะไม่ได้แตกต่างกันสักเท่าไหร่โอเคอาจจะด้อยกว่านิดนึงแต่ด้วยความที่โตมาเนี่ยอาจจะไม่ได้ผ่านทรงผ่านศึกอะไรนะครับแต่ปัจจุบันนี้ถ้าหากเขาจะพัฒนาตนเองขึ้นมามันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับแต่บอกว่าเออจะพัฒนาตนถึงขนาดที่ว่าสามารถต่อกรพลเอกได้นี่เชื่อว่าก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นหรอกแต่ด้วยกองกำลังที่มีหลักๆที่ผมพูดไปนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับหลังเหตุการณ์การยกเลิกระบบเจ็ดเทพโจรสลัดบางทีแล้วบากี้นั้นอาจจะสร้างวีรกรรมนะครับที่มันกระฉ่อนโลกเลยเพราะว่านะครับโอ้ขนาดลูฟี่นั้นถูกเขียนข่าวอวยๆไปนะครับว่าชนะบิ๊กมัมเนี่ยตั้งแต่อาณาจักรโฮเค้กยังไม่ได้รับการยกย่องนะครับว่าเป็นจักรพรรดิเต็มตัวอะไรขนาดนั้นนะครับแต่บากี้เนี่ยก็คือถูกบรรจุเลยในการเป็นจักรพรรดิเต็มตัวขนาดนี้วีรกรรมนั้นมันต้องใหญ่สุดๆเลยนะครับและนะครับมันก็คงประจวบเหมาะกันนั่นแหละกับการที่ฝั่งรัฐบาลโลกนั้นก็คือส่งทหารเรือไปไล่ล่าบากี้นะครับก็คือต้องการจับเจ็ดเทพโจรสลัดซึ่งสิ่งนี้แหละอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้บากี้นั้นโชว์ผลงานที่แบบโคตรจะโดดเด่นเลยนะครับจนทำให้เขานั้น สามารถก้าวขึ้นไปเป็นจักรพรรดิได้นะครับก็เหตุผลทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่ผมพูดมาแล้วครับว่าปูมหลังนะครับที่โคตรเทพของพี่แกนะครับแล้วก็กำลังพลนะครับที่โคตรแข็งแกร่งนะครับไม่แปลกใจเลยที่จะสามารถก้าวขึ้นไปเป็นจักรพรรดิในเรื่องวันพีซได้อันนี้เป็นเหตุผลในเรื่องนะครับแต่แน่นอนเหตุผลนอกเรื่องนั้นก็คืออาจารย์โอดะอยากจะทำให้บากี้เป็นจักรพรรดินี่แหละก็ต้องอย่าลืมว่ารากฐานเดิมของการ์ตูนวันพีซนะมันก็คือเป็นการ์ตูนนะครับที่เน้นเอาฮามากกว่านะอันนี้ต้องยอมรับนะเป็นการ์ตูนที่เน้นเอาฮาการ์ตูนแก๊กนะครับสร้างเสียงหัวเราะเสียงสนุกนะครับสร้างแรงบันดาลใจจึงทำให้นะครับมันก็ไม่ได้หลุดคอนเซปต์การ์ตูนขนาดนั้นที่ให้บากี้นั้นเป็นจักรพรรดินะครับเพราะบากี้มันก็เหมือนเป็นตัวละครที่ถูกปูมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับว่าเป็นตัวฮาฮานะครับตัวแบบฟลุกๆอะไรอย่างเงี้ยได้เป็นเจ็ดเทพโจรสลัดเอ่ยได้คนมาเป็นพวกนะครับและหากเขานั้นจะฟลุกนะครับในการเป็นสี่จักรพรรดิอีกมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับมันไม่ได้หลุดธีมไงว่าอยู่ดีๆบากี้ได้เป็นเว้ยอะไรอย่างเงี้ยแต่คือมันมีการปูไล่เรียงลำดับมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วก็เลยทำให้นะครับก็เป็นเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลและกันในการที่บากี้นั้นเป็นจักรพรรดิในเรื่องวันพีชก็จริงๆแล้วเนี่ยถามว่าเครียดไหมหมายถึงว่าบางคนอาจจะเครียดไงมันดูไม่สมเหตุสมผลบากี้เป็นจักรพรรดิอ่ะก็โอเคถ้าใครแบบไม่ชอบผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องไปว่านะเพราะว่าคนเราก็คือชื่นชอบที่แตกต่างกันออกไปแต่ก็โอเคก็ดูเพื่อความสนุกความมันละกันนะครับเพราะเชื่อว่าแต่ละคนนั้นก็จะมีความชื่นชอบที่แตกต่างกันออกไปนะครับก็แล้วแต่ละกันนะครับในการแสดงความเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้คลิปนี้ก็มาทำคลิปอธิบายละกันถึงความสมเหตุสมผลนะครับว่าบากี้นั้นเหมาะหรือเปล่าในการเป็นจักรพรรดิในเรื่องวันพีซนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับมันก็โอเคมันก็ไถๆนะครับในการเป็นจักรพรรดิได้อยู่และเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาและเหมือนเดิมนะครับหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ